สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตั้งเป้าหมายของตัวเองในการลดเอว แต่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายในการ ลดน้ำหนักนะคะ นี่เรามาวัดเอวเราก่อนค่ะ เอวอยู่ที่ แปดสิบ เซนค่ะ เมื่อเทียบเป็นนิ้วอยู่ที่ สามสิบสอง นิ้ว ซึ่ง วันนี้ เพิ่งจะนะได้ได้เคย วัดเอวตัวเองหลังจากที่ไม่ได้สนใจเอวตัวเองมานานแล้ว รู้แต่ว่า กางเกงที่นุ่ง มันแน่นนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะลด ให้ ให้ใส่กางเกงได้ เมื่อมาวัด เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เนี่ยวันนี้ อยู่ที่ สามสิบสอง นิ้ว เป้าหมายคือ ยี่สิบแปด นิ้ว แต่จะเป็น สามสิบ ก่อนแล้วลงมา ยี่สิบแปด ก็ลงมา สี่ นิ้วอะค่ะ แต่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่น้ำหนักนะคะ ตั้งเป้าหมายที่รอบเอวตัวเอง ซึ่ง คุณหมอนะ ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง ไขมันที่อยู่รอบตัวเนี่ย เขาบอกว่า ยิ่งเอว เอวเล็กนะ ก็ ก็ยิ่งเป็นผลดีนะ ในการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพราะฉะนั้นเอวใหญ่ก็จะเป็นปัญหาในอนาคต ที่จะมีโรคอื่นๆตามมา ก็จะมาโฟกัสที่ที่เอว ซึ่งเอวสามสองนี้ก็คือ เอ็กซ์ แอล บรรลุสู่ เอ็กซ์ แอล เรียบร้อยแล้ว จะกลับมาสู่ L ค่ะ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเยอะเนาะ ขอกลับมาเป็น L เหมือนเดิมนะ อ่า เมื่อเราออกกำลังกายด้วยการ ด้วยการเดินนะ สามกิโล เป็นการฝึกความอดทนของร่างกาย แล้วก็ฝึกทำให้เรา เคยชินกับการออกกำลังกายหนักๆก่อน พอ สามกิโลปุ๊บเนี่ยเราก็ เมื่อเราได้แล้วทั้งตากตากแดดตากลม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านไปได้ หลายเดือนนะคะ จนรู้สึกว่า สามโลนี้เราเริ่มชินแล้ว เราก็เพิ่มเป็น ห้ากิโล หมื่นเก้า อันนี้ก็ ใช้กฎ ยี่สิบเอ็ด วันในการ จัดการกับตัวเองว่าจะทำยังไงถึงขยันออกไปจัดการ ห้ากิโล หมื่นเก้า ได้ เมื่อถึงจุดถึง ห้ากิโล หมื่นเก้า เนี่ย ร่างกายเริ่มรู้แล้วว่า จะต้อง จะต้องทำงานหนักได้ จะต้องเจอกับเรื่องหนักๆได้นะ เราฝึกความเคยชินของร่างกาย ขั้นตอนต่อไปก็ ก็เตรียมอุปกรณ์เวทค่ะ เวทก็คือ Kettlebell อันนี้ สี่กิโล ดัมเบลข้างละ หนึ่งกิโล นี่ ดัมเบลข้างละ หนึ่งกิโล อันนี้เราก็ จะใช้ควบคู่การ ออกกำลังกายด้วย เพื่อ พัฒนากล้ามเนื้อ พัฒนากล้ามเนื้อของเรา คือ ถ้าเราไม่ ไม่เวทด้วยนะ ได้แต่ cardio เนี่ย กล้ามเนื้อของเราก็จะ จะไม่ได้ด้วย มันก็จะเกิดการหย่อนยานนะคะ แล้วตัว Kettlebell นี่ เป็นตัวที่ช่วยนะ สำหรับ เราจะออก เอ่อ เวทแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ถ้าอยากรู้สนใจว่าทำยังไงเนี่ย นะ ให้เปิดดูใน YouTube วิธีการใช้ Kettlebell Dumbbell มีทั้งท่านั่งท่านอน ท่ายืน นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ